ครูครับคำว่า sometime sometimes sometime และ sometimes ใช้ต่างกันยังไงครับ
มันก็เหมือนกันนะ
อ๋อจริงเหรอ
ไม่
อ้าว
เรามาเริ่มกันที่ sometimes ก่อน เพราะมันง่ายที่สุด มันแปลว่า บางครั้ง อย่าลืมเติมเสียงสุดท้ายนะ sometimes
อืม ครูลองยกตัวอย่างได้ไหมครับ
Sometimes I like to walk in the park. ไหนเธอ ลองยกตัวอย่างบ้างสิ
อ๋อได้เลย Sometime I wake up late ฮะอ๋อ Sometimes I wake up late ทำไมต้องเติม s ด้วยครับ
เพราะมันเป็นอะไรที่เธอทำมากกว่าหนึ่งครั้งพหูพจน์ ดังนั้นเลยต้องมี s ด้วยนะ
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว
ดีมาก ต่อไปคำว่า some time แปลว่าช่วงเวลาสั้นๆ
อืม
I need some time to finish my work.
อ๋อ งั้นผมพูด Can I have some more time ได้ใช่ไหม
เยี่ยมมากครับ แยกกันได้
อ่ะเข้าใจละ ง่ายมาก
ส่วน sometimes นั่นก็คล้ายๆกับ some time แต่เราพูดถึงหลายช่วงเวลา ก็เลยต้องเติม s นะ There are some times when you should only be serious in life, and sometimes when you can joke around.
อ๋อ โอเค
จริงๆ คำนี้ไม่ถูกใช้เท่ากับคำอื่น ไปกันต่อนะ
โอเคครับ
คำสุดท้าย sometime เป็น adverb คำกริยาวิเศษ ที่แปลว่าช่วงเวลาที่ไม่ถูกระบุ
อืม
เช่น คุยกับสาวคนหนึ่งที่น่ารักมาก You're cute. Do you want to go out sometime? เราไม่รู้ว่ามันเวลาเมื่อไหร่ แต่เราพูดถึงแค่หนึ่งช่วงเวลาเท่านั้น
ผมว่าผมเข้าใจละ
เฮ้ย ไหนยกตัวอย่างสิ
I will start learning how to play the guitar sometime.
ถูกต้อง เธอจะลองหัดกีตาร์เวลาหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่าเป็นตอนไหน เป็น sometime
อ่ะครับ ขอบคุณครับ
เธอลองใช้ทั้งสี่คำในประโยคเดียวได้ไหม
โอ้ ไม่ได้อะ
Sometimes I think of some time in the future when we will have some time to think about some times in the past.
อะไรวะ